คุเลี <Tipp ett> <ihood> ้ยงเงินไปไร่ได้หรอกกลับทักถ่ายสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสีเมือสุขูสู่คน บพว่าอยู่ในและก็ต่างประเทศกันยินดีตันทับเข้าสู่ซองเบาบุญคงคือเก่าพ่อแม่พี่นอ้องเมือ่อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาเก็บผักพักนอคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าไปเมื่อนั้นกับบ่อใดนำเพราะว่ามันแห้งโพดฝนตกก็ได้ก็เลยมาทางนี้คือเก่าตานนี้น้องดาวสบาดีล Thank you. 现在。娘娘 เส้นทางการสุดโหดเลยพี่น้องเอลยนะฮอดหอดห้วยนำลำัเซแล้วพี่น้อง ปาดนี่เริ่มเก็บพักแล้วเด้อพี่นอ้องก็กูดกูดกัมีอันนน้องมีัวไรตัว เออนำเอาไปเหมือนันเด้กตัวฝนตกแห้งนะเราจะมีนำแบบอ๋อ้ผักกุฎงามพี่น้องนี่โอ้งามพี่น้องอืมพอเหนวๆอ่างามพี่น้อง b bướcp bước. อืมได้เลยหักเลยกุจิลล์พี่น้องข่อยจิลล์ปนจิลล์กับอาผักกูดนี่ฟ้าผักข,ขัาวพี่น้องเ้ยเนาะกินแซบ่บ khói đây ừ. lực nó Mình tốt cướp Hãy subscribe cho แปลว่าจิโร่แคมนำเห็นมันจึงอัน,นั้นแปลว่ามันเลิกนะ,ะ,ะมาลุ้นกันสิได้หรือบ่ได้ดิไปร้องมันเลิกว่มีมเสียมเลย ไช่ป่ะโอ้พี่น้องตัวผู้ตัวแม่ตัวแม่ตัวแม่ป่ะอาจารบ,บ์บงเคยบอกมีม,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 มีตัวผู้มาแล้วพี่น้องปุ่นนี่ครับเอ้ยพี่น้องหมดแล้วมาการสดคือการ

ทำเหยทำหองเด้อพี่น้องบรรยากาศกัเย็นเย็นบางเอฟซีบงังคนที่แบบว่าเคยอยู่บ้านนอกบันนากาคิดฮอดบ้านคุณครัซานเนาะแต่แต่ว่าแต่ยังน้อยเพิ่นกะเคยแบบพันเคยจุดนี้ฮะแบบไปหากินบ่หาปลาหาปูหาเก็บผักหักน,นอเนาะพี่น้อง เนาะบาดนี้ป๊าผมออกแม่งามๆพี่น้องนี่เป็ดเที่ยงตัดโลดบ่าบดกงก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยมักอยู่ หากินแบบธรมรมชาติหายูหากินเก็บผักหาปูหาปลาถ้าเมื่อหน้าสิพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมหากินหาปลาหาปูหาปลาเด้อพี่น้อง പിന്നോ งามเนาะแต่ว่าเพิน່นแปลว่าเฮาเพิน <c oughs> พ่นเอาก่อนอเลย <c oughs> นี่ตูนนงามโองามเนาะ <c oughs> งามาง,ามง,ามงาม อยู่บ้านนอกก็ดีนอยนึงในพี่น้องแบบว่าอยู่บ้านนอกเขาก็แบบว่าซมซิกินยัางกับหากินนะเขาก็ไ่ได้ซื้อแบบนะนี่นี่น นี่นี่นะี่งามงามนี่ครับนี่นี่เนี้นะงามเจรยง นีก่กินน้ำนะพี่น้องเริ่มเอาน้ำมาเลาก็กินน้ำแบบว่าน้ำธรมรมชาตินะพี่น้องแสิประมาณนี้นะพี่น้องน้ำธรมรมชาติลงมาจากคูพุณจากคูจากผาคุน ศาส ยากาศจะเยนน็นหนอ่อยๆไปตามหวยตามห้องนี่สดงน,นอกประมาณนี้ระดับนี้ว่าหนูใหม่ครับ ทันเนาะแน้พนบาว่าัฮาก็บ,บ่มีไม่กันชันต้องแลว่าเคา้จับเอามันจะเลยซ้ำใช่าหมพอโทอไปนั่นนงทำงานเด้ย เมื่อยปะ่เมื่อยเพะเอาไม่ใหม่เท่าใก็นอ่างเดี๋ยวนหอยหอยตีนนหม่ๆนี่นหักเก็บคือกันบบุขึงกับน้องดาวมา แล้วว่ามากกำลังนะต้องกิดแล้วบระกแต่กับบรายๆปันดพี่น้องน้ำๆๆต่างสำหรับอันนี้ก็แล้ววาพึนน่ะเห็ดดงนะตรงซูนตัดไม้ตัดตอกก็ได้คนเคดว่าสิเขตห้ามแล้วว่านั่นพี่น้อง ป,ประมาณนี้แหละใหญ่เอาสำหรับคลิปนี้กาสิจบว้เพียงสานีก่อนเด้อมันสิจ่มสิยาวแล้วเนี่นนย ขอโทษครับใครนำความในี่นนี้ได้ทีนะครับ